คันนี้กับเกียร์ออโต้ CVT คันนี้มีแพนเคและมี Auto Safety Care Plus ค่ะ
มาเลยค่ะซีวิค่ะตัว E ค่ะ i-VTEC 119.19 สีขาวมาพร้อมแพ็กเกจและมี Auto Safety Care Plus ให้ ราคาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นในราคา 400,000 บาท
เปิดราคามาเลย
มาเลยค่ะ400,000ราคานี้มาจากเปิดรับยืนยันราคาได้
ยังไงก็ซื้อได้
ออนไลน์กดรับราคาได้เลยค่ะ
เปิดราคาเลย
ออนไลน์ให้ราคาแล้วมากกว่าใช้การสู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้2 มา4,000ราคาไปต่อ404,000 บาท404,000นับหนึ่ง406,000 บาท406,000นับหนึ่ง408,000 บาท408,000นับหนึ่ง410,000 บาทเก็บราคาสู้ต่อ2,000ค่ะ412,400ราคาไปต่อได้มากกว่าแข่งขันราคาได้414,000 6,000 416,000 418 418เก็บราคามีมากกว่าราคานี้สู้ราคา20ค่ะ420,000 บาทได้มากกว่าแข่งขันราคาได้2,000ค่ะ422 424 424 426 426ราคาไปต่อ bid ต่อเลยค่ะ426 426 28 428 30ค่ะ430,000 บาท2,000 432,000ค่ะสู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้434ค่ะ434,000 บาท36 436เก็บราคามีมากกว่าเรียนเชิญค่ะ436,000 บาท436,000นับหนึ่ง438,000 438,000นับหนึ่ง440,000 บาท440,000นับหนึ่ง440,000นับสอง2,000เก็บราคามีมากกว่าเชิญค่ะ444ค่ะ444,000นับหนึ่ง444,000นับสอง444,000 บาทออนไลน์6,000 446,000นับหนึ่ง8,000เก็บราคา448 448,000นับหนึ่ง448,000นับสอง448,000 บาทออนไลน์หมายเลข50ค่ะ450,000 บาท450,000นับหนึ่ง450,000นับสอง452,000 452,000นับหนึ่ง452,000นับสอง452,000 บาทออนไลน์4,000 454,000นับหนึ่ง454,000นับสอง6,000ค่ะ456,000นับหนึ่ง456,000นับสอง456,000 บาทออนไลน์3038158 458,000นับหนึ่ง458,000นับสอง458,000 บาทออนไลน์30200สู้ต่อตามราคา60ค่ะ460,000 บาท460,000 บาทนับหนึ่ง460,000 บาทนับสอง460,000 บาทออนไลน์หมายเลข30381 2,000 462,000นับหนึ่ง462,000นับสอง462,000ออนไลน์30200ค่ะได้มากกว่าสู้ราคาได้464ค่ะ464,000นับหนึ่ง464,000นับสอง464,000 บาทออนไลน์30381 6,000 466,000นับหนึ่ง466,000นับสอง466,000 บาทออนไลน์30200ค่ะได้มากกว่ากดสู้8,000ค่ะ70ได้ตามราคาได้เลยค่ะ468,000นับหนึ่ง468,000นับสอง468,000 บาท70มาแล้วขอบคุณค่ะ470,000นับหนึ่ง470,000นับสอง470,000 บาทออนไลน์30200สู้ต่อตามราคาได้470,000 บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
ตลอดค่ะที่ราคา470,000 บาทที่ออนไลน์เจ๊ป้าไม่ได้30200ค่ะ30200ประมูลได้ราคา470,000 บาทขอบคุณค่ะมาชมกันต่อเลยค่ะ